สิ่งนั้นมันตัดทิ้งไปได้ไหม มันมีได้หรือเปล่า อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่หรือไม่โอเคอะค่ะ เราสามารถตัดสิ่งนี้ทิ้งได้ไหม เรารู้สึกว่าทุกหยดน้ำตามันเหมือนรดน้ำให้ตัวเองอะท้ายที่สุดมันไม่ร้องไห้กับใคร มันคือร้องไห้กับตัวเราเองอะท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวเจ็บปวดทุกอย่างมันให้บทเรียน แล้วมันจะทำให้เราเติบโต เราก็จะได้รับ feedback ที่แบบว่า เออไม่เราไม่เคยชมตัวเองเลยอะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราทำได้เลย และเราได้รับเลย
DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ตอนที่ 3 นี้นะฮะเราก็ยังอยู่กับคุณ nanped นะฮะเรียกได้ว่าเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วกันอยากให้เธอสดใสเหมือนดอกทานตะวัน ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะอยากจะมาเกริ่นถึงบทนี้กันหน่อยนะฮะเขาบอกว่าแต่ละมื้อแต่ละ day เนี่ย bird but with me เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคุณไหม
เคยค่ะเคย
เคยนะ มันเป็นประโยคที่เหมือนสื่อว่าเฮ้ยชีวิตเราในแต่ละวันเนี่ยมันต้องเจอปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละ
อืม
เคยมีไหมที่รู้สึกว่าบางวันเนี่ยมันหาความสุขแทบไม่ได้เลย
อืม
เพราะแบบโหทุกอย่างมัน เข้ามามากมันเหนื่อยมากความทุกข์ใจปัญหาต่างๆนะฮะ EP นี้เนี่ยเลยอยากจะมาชวนทุกคนเนี่ยมองหาความสุขเล็กๆไปพร้อมกันกับคุณ nanped นะฮะซึ่งในหนังสือเล่มนี้ในบทที่3เนี่ยพูดถึงความฝันปัจจุบันแล้วก็ตัวฉันนะฮะ มีช่วงหนึ่งที่คุณแนนเนี่ยเขียนถึงความสุขเล็กๆเอาไว้ ผมเนี่ยอยากขอให้คุณแนนเนี่ยช่วยแชร์วิธีการหาความสุขเล็กๆในแต่ละวันให้หน่อยนะว่า มีวิธีการไหนบ้าง
อืม ถ้าของแนนเองคือแบบว่าตื่นเช้ามาแบบกินของอร่อยอร่อยอะไรวันเนี้ยเออกินข้าวหรือว่า แบบว่าดูการ์ตูนดูหนังที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซะแบบว่าเล็กๆในมื้ออาหารหรืออะไรเงี้ยใช่ระหว่างมื้ออาหารก็หาอะไรดูไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือแบบเวลาออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะแต่งตัวแบบว่าให้รู้สึกว่าฉันมั่นใจเออคือแบบว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบใส่ใจ
อ๋อให้มันสดใส
detail กับตัวเองอะไรเงี้ยก็จะแบบชื่นชมตัวเองเอ้ยวันนี้แบบน่ารักจบแล้วชุดน่ารักจบแล้วมั่นใจอะไรเงี้ยเราชอบเป็นคนชอบแต่งตัวเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะหาความสุขจากตรงนี้แหละค่ะจากอะไรที่เราชอบเนี่ยแหละใช่แล้วก็เอามาแบบว่าทำ
ไอสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำแบบประจำทุกวันรูทีนเลย
ใช่ ใช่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 ประมาณนั้นค่ะ
ดีดีไม่รู้นะว่าทุกคนมีวิธีการหาความสุขเล็กๆแบบไหนนะถ้าใครมีไอเดียดีๆนะลองคอมเมนต์มาได้นะนี่ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะของคุณ
อืม อืม
nanped ดีๆผมชอบมากผมชอบมาก มากันที่คำถามต่อไปเนอะอยากถามคุณ nanped ว่า เฮ้ยเวลาที่เราต้องเจอกับอะไรที่มันรู้สึกไม่ดีเนี่ย คุณ nanped เนี่ยมีวิธีจัดการกับความเศร้า ความเสียใจในวันนั้นยังไงบ้างครับ
อืม อืม อย่างแรกเลยนะคะ ร้องไห้
ไม่กลัวเลยเหรอว่าเราจะดูออนแอร์
เอ้ย ไม่เป็นคนชอบร้องไห้มากเป็นคน sensitive ด้วยแหละอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคน sensitive ค่ะก็เลยรู้สึกว่าการปล่อยอารมณ์ไปก่อนแบบปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ไปก่อนแล้วก็เป็นคนชอบเขียนก็เลยจะเขียนแบบบันทึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเพราะอะไรอะไรประมาณนี้พอร้องไห้จบเขียนบันทึกจบแล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นมันก็จะแปลงมาเป็นภาพวาดเราก็จะนั่งวาดรูปแบบฮีลใจเราอะไรประมาณนี้ใช่
แล้วมีเรื่องไหนไหมที่แบบ เรื่องเนี้ยชอบทำให้เราอะร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
อยู่บ่อยๆเลยในชีวิตเราคือต่อให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องเจอแบบนี้แหละ
อืม
แต่มันอดไม่ได้อยู่ดี มีเรื่องไหนบ้างที่ต้องเจอแบบซ้ำๆเลย
เรื่องความรัก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ออยพี่ช็อต <laughs> ก็จะแบบเป็นเรื่องความรักอะไรอย่างงี้แต่ก็เรารู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาค่ะไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอะแต่มันจะกลับมาย้อนดูว่ามันเกิดเพราะอะไรอะมันเป็นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นจากอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็จะแบบว่าโอเคสิ่งนั้นมันตัดทิ้งไปได้ไหม
จริงเหรอความรัก
มันมีได้หรือเปล่าอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่หรือไม่โอเคอะค่ะแล้วทำให้เราร้องไห้เริ่มร้องไห้บ่อยๆแล้วเราก็จะแบบว่ามาทบทวนกับตัวเองแล้วว่าเราสามารถตัดสิ่งนี้ทิ้งได้ไหมถ้ามันตัดทิ้งได้เราก็จะตัดทิ้งไปเลยใช่
อ๋อ แล้วอย่างในหนังสือเล่มเนี่ยอยากให้เธอสดใสเหมือนดอกทานตะวันอ่ะเคยมีไหมว่าที่เราแบบผิดหวังเสียใจกับความรักแล้วเอามาแปลเปลี่ยนมาเป็นรูปวาดในหนังสือเล่มเนี่ยมีไหม
อืม อืม มีน่าจะมีหน้าหนึ่งค่ะที่เป็นน้ำตาแล้วก็ถางอะ
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกที่เกิดเปิดมาคือร้องไห้เรารู้สึกว่าทุกหยดน้ำตามันเหมือนรดน้ำให้ตัวเองอะท้ายที่สุดมันก็มันไม่ร้องไห้กับใครมันคือร้องไห้กับตัวเราเองอะ ใช่เราก็เลยเปรียบว่าน้ำตามันเหมือนการแบบรดน้ำให้ตัวเองได้เติบโตอะไรเงี้ยไม่ว่าจะความฝันหรือว่าใดๆก็ตามอะค่ะท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวเจ็บปวดทุกอย่างมันให้บทเรียนแล้วมันจะทำให้เราเติบโต ใช่ใช่ใช่
ที่ผมถามเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่า EP ก่อนๆน่ะเขาพูดเองกับตัวเองเลยนะ
อืม
<laughs> ว่าเขาชอบเอาแปลเปลี่ยนพลังงานลบความเสียใจเนี่ยมาเป็นรูปวาดน่ารักน่ารัก
อืม อืมค่ะ
ซึ่งแน่นอนเวลาใครที่อ่านหนังสือเล่มเนี้ยที่ผมกำลังแตะอยู่ตอนเนี้ย รูปวาดแต่รูปวาดเนี่ยมันมีประสบการณ์อะไรซ่อนอยู่
อืมใช่ใช่
ของตัวผู้เขียนเสมอนะฮะลองไปหาอ่านดูได้แล้วรูปภาพแต่ละรูปเนี่ยมันน่ารักมากบางรูปเนี่ยคือบางหน้าน่ะ
ใช่ใช่ อืม
ใหญ่มากใหญ่มากอยากให้ทุกคนได้อ่านกันนะฮะเล่มนี้นะฮะ มากันที่คำถามต่อไปเลยดีกว่าข้อนี้ค่อนข้างยาวนะฮะ มันมีคำหนึ่งที่คุณ NANPED เนี่ยเขียนไว้ว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราน่ารักจัง
อืมค่ะ
ตรงเนี้ย คุณแนนคิดว่าการชื่นชมตัวเองเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่ามันไม่มีใครเห็นเราเท่าเราเห็นตัวเองอะไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเองอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าน้อยคนมากที่จะกล้าชมตัวเองอะแบบว่าเคยแบบที่ทำงานเก่าอย่างเงี้ยค่ะจะชอบแบบว่ามีทำกิจกรรม เราก็จะแบบว่าเป็นสายแบบว่าคิด activity ให้แบบว่าที่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าชวนทุกคนมาให้รางวัลตัวเองชวนทุกคนมาเขียนคำชมให้ตัวเองแล้วก็จะได้รับ feedback ที่แบบว่าไม่เราไม่เคยชมตัวเองเลยอะอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราทำได้เลยแล้วเราได้รับเลยไม่ต้องรอจากใครอะมันมาจากตัวเราเองเลยที่รู้ดีว่าเราจะทำแบบเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงอะแล้วมันแบบว่าเป็นเราที่รู้ดีกว่าใครอะไรเงี้ยใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ต้องรอใครมาชมอะเราชมตัวเองได้เลยเฮ้ยก็แบบฉันมั่นใจนี่อะไรเงี้ยอยากให้แบบเสิร์ฟความมั่นใจทุกคนในเล่มนี้ก็อยากแบบว่าชวนทุกคนมาแบบเฮ้ยชมตัวเองกันเยอะๆหรือว่าให้กำลังใจกับตัวเองเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่
ใช่ให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน
<laughs> spoil
แบบ spoil เลยแล้วกันมันจะมีอยู่หน้าหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่ารักมากที่บอกว่าวันนี้น่ารักจังนะ
ที่ตะโกน
ชวนทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนี่หน้านี้ เป็นภาพใหญ่ๆเลยเทคไม่ต้องเยอะแต่ถ้าทุกคนลองดูอารมณ์มวลรวมของภาพเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้จริงๆนะ
อืม อืม
ทุกวันนะโดยที่ไม่ได้สนเลยว่าเฮ้ยเราจะอวยตัวเองเกินไปหรือเปล่าอะปฏิกิริยารอบข้างมันจะมีบ้างเวลาเราพูดอะสมมุ่ติว่าเราบอกเฮ้ยวันนี้ผมแม่งเทพอะมันจะมีแบบ
อืม ใช ใช่
คุณก็พูดไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่บางทีเราอาจจะพูดกับตัวเองก็ได้ก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยถ้าแบบกลัวการที่จะแบบว่าไปพูดข้างนอกแล้วคนอื่นแบบทำไมเธอแบบไอ้นี่ชมตัวเองอะไรเงี้ยพูดส่องกระจกค่ะง่ายๆแบบว่ามันมีในเล่มอยู่ที่แบบว่าก่อนจะออกจากบ้านแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่งตัวเสร็จแล้วรู้สึกเอ้ยฉันน่ารักจังฉันสวยจังอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการเริ่มวันด้วย
เออ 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 เออ
energy ดีๆอ่ะมันแบบว่าจะนำพาสิ่งดีๆมาให้เราอ่ะใช่ใช่
ได้ ผมเชื่อแบบนี้มากเลยเชื่ออย่างที่คุณนายเป็นเลยคือเวลาเราพูดสิ่งดีๆกับเราอะไม่ว่าจะเป็นการชมตัวเองหรือแบบให้กำลังใจตัวเองอะ
อืม อืม
ทั้งวันอะเราจะพยายามตั้งใจทำให้ได้อย่างสิ่งที่เราพูดจริงๆแล้วพลังงานนั้นอะมันจะส่งต่อไปยังคนรอบข้างเขาจะสัมผัสได้
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ อ เออดีดีดีอันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะเผื่อใครอยากเอาไปทำตามนะซึ่งแบบผมว่ามันง่าย
อืม
มันไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย
อืมใช่ไม่ต้องเสียอะไรเลย
มันไม่ต้องไปนั่งหาอะไรมาแบบหาอะไรมาก่อนที่จะทำสิ่งเนี้ยคือเราสามารถ
อืม
พูดแล้วก็ทำได้เลยเนอะ
อืมใช่
เออดีมากมากันที่คำถามต่อไปนะ อันนี้ผมว่าดีมากนะ อยากขอ3วิธีฮีลใจในแบบของตัวเองง่ายๆที่คนดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บทำได้เลยสัก3ข้อ
อันดับแรกเลยนะคะก็หาของอร่อยอร่อยกินนะคะ
เออ เออ
ใช่พอมีของอร่อยแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ก็ต้องมีหนังสือดีๆสักหนึ่งเล่ม
นี่ อันนี้เราไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนะ
ใช่ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้แบบช่วยฮีลใจได้จริงๆค่ะหลังจากแบบว่าได้ฟังแบบนักอ่านหรือผู้ติดตามที่แบบส่งแบบว่าข้อความมาบอกเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับถึงพลังงานนั้นแล้วก็ดีใจมากเลยที่พลังงานที่เราใส่ไปในเล่มนี้ระหว่างทำอ่ะมันส่งถึงทุกคนแล้วอ่ะเราเลยรู้สึกว่าหนังสืออยากให้เธอสดใสเหมือนทานตะวันเนี่ยจะช่วยให้วันแย่ๆหรือว่าวันที่มีพายุฝนน่ะทำให้แบบว่าคุณสดใสเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็
อืม ครับ อืม
ข้อสุดท้ายแล้วก็อ่านหนังสือจบแล้วก็เข้านอนค่ะ
เอ้ยจริงเอ้ยแบบนะ
ใช่ไหม เราอ่านหนังสือก่อนนอน
คือมันคาดไม่ถึง
<laughs> เข้าไม่ถึงเหรอ
คือจริงๆอ่ะข้อ1กับข้อ2อ่ะมันยังพออยู่ในจินตนาการของเรา
อืม อ่า
แต่ไอการนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผมยังไม่เคยเจอจากคนไหนที่พูดว่าแบบนอนคือเหมือนคนจะชอบพูดว่าเวลาเราเครียดเจอเรื่องแย่ๆอย่างเงี้ย
อืม
นอนไม่หลับนอนไม่หลับ
อืม ไม่แต่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็สบายใจขึ้นแล้วไง
อ๋อเออ
แบบมีของอร่อยอร่อยแล้วก็อ่านหนังสือสบายใจขึ้นแล้วก็แบบเฮ้ยฉันพร้อมที่จะเข้านอนแล้วก็พักไว้
เออ
นี่ใช่ไหม
นี่คือง่ายมากเลยนะ
<laughs> ใช่ไหมอื
ง่ายมากเลยนะเออดีมากเลยเออชอบมากคือตกใจเมื่อกี้ถ้าในกล้องน่าจะเห็นจังหวะแบบนอนเฮ้ยเออว่ะเพราะว่าเราเจอคนใกล้ตัวที่แบบเครียดแล้วนอนไม่หลับไง
ม อืม อืม
เยอะเออแต่แบบ ถ้าเราผ่าน2ข้อแรกมาได้
ใช่
กินให้อิ่ม
ใช่ใช่
อ่านหนังสือดีๆเติมพลังสมองหน่อย
ใช่ ใช่
เราก็จะมีความสุขก่อนนอน
มันคือการเบรกอารมณ์ให้แบบว่าทุกอย่างมันดาวน์ลงแบบว่าเบรกเบรกให้ทุกอย่างมันดูปกติก่อนแล้วก็ค่อยจะไปนอนนะคะเอออาจจะเป็นอ่านหนังสือนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขียนประโยคดีๆให้กับตัวเองหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
เออ ง่ายมากนี่ก็เป็น3วิธีง่ายๆนะที่คือทำได้เลยอ่ะ
อืม อืม
ดูคุณดูคลิปนี้จบนะคุณหาของอร่อยได้เลย
อืม
คุณอ่านหนังสือได้เลยหรือคุณไปนอนได้เลยแต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าวันนั้นคุณทำงานอะไรเสร็จหรือยัง
เออใช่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 
นะ เออดีมากนะสำหรับ EP นี้ก็โอ้โหก็ มีเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆได้พลังใจเยอะมากเลยนะ อยากฝากทุกคนไว้อย่างนี้นะฮะว่าอย่าลืมหาความสุขเล็กๆให้กับตัวเองในทุกๆวันนะแล้วก็สนุกกับชีวิตในตอนนี้กันบ้างนะครับ
อืม
คือรู้แหละว่ามันมีเรื่องเครียดแต่ก็มองหาความสุขเล็กๆบ้างนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง